ใต้เบื้องบาทจอมราชอันศักดิ์ศรี ทรงเปรมปรีเปี่ยมรักมั่นหนักหนา ดำรงราชยิ่งใหญ่ไปทั่วล่า เป็นมหาราชคู่ไทยนิรันดร์ พระทรงธรรมเปี่ยมล้นด้วยเมตตา พระนำพาชาติไทยไม่ไหวหวั่น ทุกถิ่นทั่วไทยสุขทุกคืนวัน ใต้พระบารมีนั้นอุ่นละมุน พระทรงทศพิธธรรมเลิศล้ำ ทรงนำธรรมประดับไทยไพบูลย์ ทรงปกป้องผองไทยให้เพิ่มพูน เป็นกำแพงสูงหนุนคุ้มกันภัย ข้าพระพุทธเจ้าน้อมใจภัก ขอร่วมสมัครแนบจิตมอบให้ ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมฤทัย ทรงนำไทยเจริญยิ่งยืนนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายแพทย์อรรถสิทธิ์แดงมณี ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลา พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลา